หญ้าให้ตั๊กแตนกินก็ได้ขี้ตั๊กแตนมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ขี้ตั๊กแตน เม็ดสวยๆเหมือนเม็ดข้าวนะครับ เป็น หญ้าอัดเม็ดโดยกระบวนการผลิตของตั๊กแตนนะครับ วันนี้เอามาให้หอยเชอรี่ลองกินดูนะครับ หว่านลงไปในบ่อหอยนะครับ เผลอแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงนะครับ ก็ถือว่า เป็น อาหารหอยได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีตอนเย็นหลังเลิกงานครับ วันนี้ผมเกษตรวันหยุดภานุก็จะพาเพื่อนๆหัวใจเกษตรมาดูโรงผลิต อาหารอัดเม็ดที่ดีที่สุดสำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง และก็การเลี้ยงปลาตะเพียนนะครับ ก็คือ ขี้ตั๊กแตนนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงตั๊กแตนปลาตังก้าจีนโมไข่นะครับ ผลพลอยได้เราก็จะได้ขี้ตั๊กแตนนะครับ เป็นหญ้าอัดเม็ดโดยกระบวนการผลิตของตั๊กแตนนะครับ หลังจากที่เราปลูกหญ้าหวานอิสราเอล และก็หญ้าเนเปียนะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนแล้วนะครับ ตั๊กแตนกินเข้าไปก็จะขี้ออกมา เป็น เม็ดเล็กๆนะครับ เราก็เอาไปทิ้งนานแล้วนะครับ พอดีเอาไป ลองให้หอยกินนะครับ หอยก็กินแล้วก็โตไวนะครับ แล้วก็เอาไปให้ปลาตะเพียนกินก็ถือว่าปลาตะเพียนก็กินดีนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ขี้ตั๊กแตนเราไม่ทิ้งนะครับ เราได้เลี้ยงตั๊กแตนแล้วเราก็ยังได้อาหารของปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ใช้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในฟาร์มเราด้วยนะครับ และยังเอาไปลองให้วัวกินวัวก็กินนะครับ ก็ถือว่าเป็น โปรตีนสูงนะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เรา มีหญ้าแล้วนะครับ เอาให้หญ้าหญ้าให้ตั๊กแตนกินก็ได้ขี้ตั๊กแตนมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ขี้ตั๊กแตน เม็ดสวยๆเหมือนเม็ดข้าวนะครับ เป็น หญ้าอัดเม็ดโดยกระบวนการผลิตของตั๊กแตนนะครับ วันนี้เอามาให้หอยเชอรี่ลองกินดูนะครับ หว่านลงไปในบ่อหอยนะครับ เผลอแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงนะครับ ก็ถือว่า เป็น อาหารหอยได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ปกติเราเลี้ยงด้วยพืชน้ำนะครับ ตอนนี้หอยเชอรี่เรา กินขี้ตั๊กแตนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ดูว่าหอยชอบมากนะครับ เห็นไหมครับ รับดูดกินเข้าไปเลยนะครับ เหมือนกิน ข้าวนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนเม็ดข้าวลอยอยู่นะครับ หอยก็จะ โยกโยกนะครับ แล้วก็ ดูดนะครับ กินหญ้าเข้าไปนะครับ ดูดเข้าไปเป็นแท่งเลยนะครับ ทดลองให้หอยกินนะครับ ก็ถือว่า ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับสำหรับขี้ตั๊กแตนนะครับ เห็นไหมครับ อร่อยอร่อยโยกโยกโยกดูดเข้าไปนะครับ ดูดเข้าไปโยกให้ขี้ตั๊กแตนลอยมานะครับ เห็นไหมครับ เขาก็ค่อยๆดูดกินเข้าไปนะครับ อ่าอร่อยมากครับ อร่อยมากครับ เอาอีก เอาอีกนะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนได้ประโยชน์หลายต่อด้วยนะครับ ไม่มีอะไรจะทิ้งนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่กำลังมาแรงนะครับ หลายๆฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ แต่ว่า เกษตรวันหยุดภานุได้ขี้ตั๊กแตน กวาดทิ้งไปเยอะนะครับ ลองมาให้หอยกินว่า เออ ตั๊กแตนมันกินหญ้านะครับ มันขี้ออกมาก็น่าจะเป็นหญ้าโปรตีนอาจจะสูงมากนะครับ ทดลองดูนะครับเห็นไหมครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็พาเพื่อนๆหัวใจเกษตรนะครับ ที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับขี้ตั๊กแตนมีประโยชน์เยอะนะครับเอาไว้เลี้ยงปลาตะเพียนได้นะครับ อย่าเอาไปทิ้งนะครับถือว่าได้ประโยชน์หลายต่อนะครับ เห็นครับหอยเรากินก็จะอ้วนสุขภาพดีนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆหัวใจเกษตรที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราทำเกษตรอย่างมีความสุขนะครับใช้เวลาว่างๆ ในการเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ สร้างแหล่งอาหารให้ครัวเรือนแบบยั่งยืนนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ มันมีความสุขนะครับหลังเลิกงานแล้วก็มานั่งชม หอยนะครับกินอาหารเอายายตั๊กแตนกินนะครับ ความสุข ของชีวิตนะครับที่ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ แหล่งอาหารแล้วก็สะอาดปลอดภัยปลอดสารเคมีนะครับเราต้องเลี้ยงกินเองนะครับเพราะว่าทุกวันนี้สารเคมีเยอะนะครับนวัตกรรมอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ หอยเราก็เลี้ยงกินเองตั๊กแตนเราก็เลี้ยงกินเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ